สรุปผลการปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูนในรอบสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2565 การบริการให้คำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง รวม 42 ราย มาพบด้วยตนเองจำนวน 17 ราย ให้คำปรึกษาผ่านทางโทรศัพท์จำนวน 23 ราย การติดต่อผ่าน LINE Official สสค.ลำพูน Connect จำนวน 2 ราย ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง เรื่องค่าจ้างจำนวน 2 ราย เป็นจำนวนเงิน 17,375 บาท 75 สตางค์
การส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ และแรงงานนอกระบบ ปฏิบัติตามมาตรการ การเว้นระยะห่าง การสวมหน้ากาก การล้างมือบ่อยๆ การตรวจวัดอุณหภูมิ การลงทะเบียนไทยชนะอย่างเคร่งครัด
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
คุณภาพชีวิตต้องดี ร่วมสามัคคีมีความผูกพัน ดูแล